ลุคที่ 2 ของโปสเตอร์การคัมแบ็กมาแล้ว ลิซ่าผมดำ จีซูผมเขียว สวัสดีครับทุกคน หลังจากเมื่อวานที่โปสเตอร์การคัมแบ็กของ Blackpink นั้นปล่อยออกไป ก็เกิดกระแสกับตัววงหลายอย่างนะครับ ทั้งแท็กจีซูทั้งแท็ก How You Like That แล้วก็ Blackpink ซึ่งเมื่อวานนะครับโปสเตอร์พี่จีซูนั้นเป็นอะไรที่เด่นมากๆ เพราะว่าพี่แกสวยมาก แต่ทุกคนนะครับก็เด่นๆเหมือนกันแหละ ซึ่งวันนี้นะครับ YG ได้ปล่อยเวอร์ชันที่ 2 ของโปสเตอร์การคัมแบ็กออกมา และ Blink ก็ลุ้นมากๆนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนคัมแบ็ก Kill This Love นะครับมีแค่โปสเตอร์เดียวนะครับโปสเตอร์เดียว แต่ครั้งนี้ YG ใจดีครับ ปล่อยเวอร์ชัน2 ออกมาให้ดู ไปดูกันเลยครับว่าจะสวยไหม มากันที่คนแรกนะครับโรเซ่ ครั้งนี้โรเซ่ได้มัดผมทั้งสองข้างนะครับ และชุดของเธอก็มาในธีมสีดำ และเล็บของเธอนะครับกลายเป็นสีใสแทน ซึ่งการแต่งตาของเธอก็ไม่ได้จัดเต็มแบบครั้งที่แล้ว และนี่คือความต่างของภาพครั้งที่แล้วกับภาพครั้งนี้ของโรเซ่นะครับ เหมือนจะตรงข้ามทุกอย่างเลยเนาะ ครั้งที่แล้วมัดผม 1 จุก ครั้งนี้มัดผม 2 จุกนะครับ ครั้งที่แล้วเสื้อสีขาว ครั้งนี้เสื้อสีดำ ครั้งที่แล้วเล็บนะครับเป็นสีดำขาว ครั้งนี้เล็บเป็นสีใส และครั้งที่แล้วนะครับแต่งตาจัดเต็ม ครั้งนี้แต่งตาแบบเบาๆนะครับ มาต่อกันที่ลิซ่าเลยนะครับ ครั้งแรกที่แอดเห็นลิซ่านะครับ แอดร้องว้าวเลย เพราะว่าลิซ่านั้นเท่มากๆ ด้วยวิกที่หายไปแล้วนะครับ แล้วก็เจาะปาก เจาะตานะครับ และไหนจะเสื้อสีดำนะครับ แล้วก็สร้อยคออีก เรียกได้ว่าลิซ่าลุคนี้นะครับร็อกมากๆ แล้วก็เท่มากๆด้วย เมื่อเทียบกับรูปเมื่อวานนะครับ แอดบอกได้เลยว่ารูปวันนี้เท่กว่ามากๆ แต่ก็เหมือนเหมือนโรเซ่นะครับธีมขาวกับธีมดำ ต่อมานะครับที่เจนนี่ เจนนี่ยังมาที่ลุคด้านหน้านะครับ ผมด้านหน้าเป็นสีบลอนด์ทองอยู่ แล้วผมด้านหลังนะครับก็เป็นสีดำ ครั้งนี้เจนนี่ปล่อยผมนะครับ แล้วก็ใส่ธีม all black มาเหมือนกัน ส่วนก้อนๆนี้นะครับ เหมือนเป็นดอกบัวปะหรือว่ามังคุด <laughs> ไม่ใช่มังคุดแล้ว น่าจะเป็นดอกบัวนะครับ ไม่ใช่มังคุดหรอก หรือถ้าใครรู้นะครับว่ามันเป็นก้อนอะไรก็พิมพ์บอกได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเจนนี่แอดว่าเมื่อวานนะครับเจนนี่ดู stunning มากกว่า ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่สวยนะครับ แต่เมื่อวานผมว่าเจนนี่ดูดึงดูดสายตามากกว่า แต่ก็ความคิดใครความคิดมันเนาะ บางคนก็อาจจะบอกว่าลุควันนี้สวยกว่าก็ได้ มาที่คนสุดท้ายนะครับพี่จีซูของเรา วันนี้นะครับแอดสังเกตเห็นว่าทำไมสีผมดูเปลี่ยนเปลี่ยนไป สีผมของจีซูในวันนี้นะครับดูจะออกเป็นสีเขียวๆเลยนะเนี่ย และการแต่งตัวของพี่จีซูวันนี้นะครับก็เป็น all black แบบคนอื่นๆนะครับ ซึ่งบนหัวนะครับก็เป็นที่คาดผมสีดำแล้วก็ทำผมเหมือนเป็นลายน้ำด้วยนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับจีซูจะแต่งตัวต่างจากเพื่อนนิดนึง เมื่อวานเพื่อนเป็นสีขาวทั้งหมดจีซูเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้ววันนี้นะครับไม่รู้แอดรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าเสื้อจีซูนะครับเป็นสีน้ำเงินไม่ใช่สีดำ Blink นะครับเหมือนนักสืบเลยเวลา Blackpink จะคัมแบ็กสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ